ผมเอามาจากนะครับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าวิบากกรรมนะฮะธุรกิจโรงแรมไทยต้นทุนพุ่งซ้ำเติมโควิดนะไม่รู้ว่าโรงแรมไปทำกรรมอะไรกันไว้ <laughs> นะไม่ฟื้นสักทีนะครับอย่างเมื่อวานนี้ใครพูดถึงเรื่องศรีลังกาศรีลังกาประเทศเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะมีเหลือมีเงินสำรองเหลือแค่หลักหลักร้อยร้อยล้านเหรียญเองอ่ะ เออแล้วเป็นหนี้เป็นโอ้โหเป็นหลายหมื่นล้านเลยอ่ะเออนะตอนนี้ไม่แน่ใจเข้า ไอ เอ็ม เอฟ ไปแล้วแล้วก็ศรีลังกาก็พึ่งพาการท่องเที่ยวนะผมไม่แน่ใจศรีลังกามีสถานที่น่าจะเป็นพวกทะเลอะไรอย่างงี้ป่ะ เออนะก็ก็คล้ายๆกับพวก เอ่อ มหาสมุทรอินเดียมันก็จะมันก็คล้ายๆกับอันดามันหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็คงสวยอ่ะนะก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะ ศรีลังกาไม่มีนักท่องเที่ยวเลยก็เดี้ยงเลยนะครับ ทีเนี้ยโรงแรมไทยก็เหมือนกันนะทีนี้ไม่ใช่เดี้ยงจาก โควิดอย่างเดียวแล้วนะเป็นเดี้ยงจากอันอื่นด้วยอ่ะไปเดี้ยงจากอะไรเดี๋ยว ไปดูเนื้อหาสาระข่าวกันนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับโอไมครอนเนี่ยนะครับคือทำให้ธุรกิจโรงแรมไทยเนี่ย มันได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับแต่ว่ามันก็เขาบอกว่าไม่ได้กระทบรุนแรงกว่าเดลต้านะโอไมครอนไม่ได้กระทบรุนแรงกว่าเดลต้าแต่วันนี้นะครับ สิ่งที่ธุรกิจโรงแรมได้รับผลกระทบหลักเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของผลกระทบจากต้นทุนวัตถุดิบ และราคาสินค้าที่สูงขึ้น ที่ซ้ำเติมธุรกิจโรงแรมอย่างหนักนะเช่น โรงแรมบวกราคานี้มีอาหารเช้าให้นะครับ <coughs> นะ ก็อาหารเช้ามันก็อาจจะแพงขึ้นนะวัตถุดิบต่างๆเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว นะแล้วก็ ผักเผือกแต่ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ <coughs> วัตถุดิบที่เป็นอาหารเช้าของโรงแรม จากที่ผมสัมผัสไปกินมานะ คุณภาพมัน drop ลงนะแม้จะเป็นโรงแรมระดับดีก็ตาม คุณภาพไม่เหมือนโรงแรมสามดาวอ่ะ <laughs> นะสมัยก่อนหน้านี้สัก ย้อนไปสักหลายปีนะ โรงแรมระดับห้าดาวหกดาวที่ไปพักเนี่ยเออถ้าเป็นอาหารเช้านี่โหจัดเต็มเลยนะครับแบบของดีทั้งนั้นเลยอ่ะมีแต่ของดีๆอ่ะ นะแต่ช่วงหลังที่ไปนอนแล้ว มันไม่ใช่นะทั้งที่มันเกรดโรงแรมมันเป็นเกรดที่ดีนะแต่คุณภาพอาหารมัน แม่งแบบ เฮ้ยมันใช่เหรอวะ <laughs> นี่มันอาหารอะไรอ่ะคือคุณภาพมัน drop ลงนะและยิ่งตอนนี้ผมว่ามันยิ่ง drop หนักเลยเพราะว่า ต้นทุนวัตถุดิบอาหารมันแพงขึ้น นะครับเขาบอกว่ามันซ้ำเติมเต็มๆเลยนะก็ต้องลดวัตถุดิบลงนะเขาเรียกว่าการให้บริการกับลูกค้ามันก็จะแย่ลงมันก็ drop ลงนะครับ การเผยการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยไอตัวโอไมครอนเนี่ย ธุรกิจโรงแรมมองว่าไม่ได้กระทบรุนแรงกว่าเดลต้านะ แม้จะเกิดการแพร่ระบาดที่รุนแรงกว่าแล้วก็มี ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันวงกว้างกว่า โดยเฉพาะผมนี่ก็โดนไปแล้วนะครับโอไมครอนโดนไปแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่โรงแรมได้รับผลกระทบหลักเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องผลกระทบจากต้นทุนวัตถุดิบและราคาสินค้าที่สูงขึ้น ส่งผลให้คนปรับลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยว และทำกิจกรรมนอกบ้านลดลง และที่สำคัญคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกระทบเต็มๆสามอย่างเลย นะ ส่งผลให้ธุรกิจโรงแรมออกมาประสานเสียงว่าหากรัฐบาลยังคิดอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะประเมินตามมูลค่าที่ดินและทรัพย์สินเนี่ย นะโดยไม่นำการขาดรายได้ของโรงแรมมาร่วมพิจารณาเนี่ย จะทำให้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกลายเป็นต้นทุนก้อนใหญ่ของธุรกิจโรงแรม ส่วนทางกับธุรกิจโรงแรมที่ยังขาดสภาพคล่องอยู่นะครับ พบว่านะครับจากการสำรวจปัจจุบันโรงแรมส่วนใหญ่ยังมีอัตราการเข้าพัก ที่ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนเนื่องจากโรงแรมส่วนใหญ่รับลูกค้าชาวไทยเป็นหลัก ต่างชาติยังไม่ค่อยมี นะวัดได้จากอัตราการเข้าพักเฉลี่ยล่าสุดเมื่อเดือนมีนาหกห้านะเดือนมีนาหกห้าเดือนที่แล้ว ซึ่งภาพรวมทั้งประเทศอัตราการเข้าพักอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคืออะไร อ่ะหลับตานึกภาพคือโรงแรมหนึ่ง หนึ่งร้อยห้องมีคนพักอยู่สามสิบสามห้องเออนะที่เหลือแม่งก็ผีหลอก <laughs> นะเงียบกริบเลยนะครับนะก็มัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเดือนมีนา ที่ผ่านมาเนี่ยมันใกล้เคียงกับเดือนกุมภานะอ่าเดือนกุมภาก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ โดยนะครับใน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนะ ก็เขาบอกว่าโดยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวไทยและและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไงวะ หกสิบห้าบวกสี่สิบเจ็ด นี่มันเกินร้อยเปล่าเนาะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมตัวเลขผมผมไม่รู้เขาผิดหรือเปล่านะแต่ว่าเอาเป็นว่าในเดือนกุมภากับมีนาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย แต่เขาไม่ได้บอกมกรานะ กุมภามีนาเนี่ยอัตราการเข้าพัก นะของนักท่องเที่ยวนะไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะครับอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ นะไม่เยอะนะโดยเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับโดยเฉลี่ยทั้งประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเขาบอกจะเป็นนักท่องเที่ยวจากยุโรปตะวันตก และเอเชียเป็นหลัก ขณะที่ตลาดรัสเซียและยุโรปตะวันออกมีสัดส่วนลดลงเกือบครึ่ง นะครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนจากผลกระทบของสงครามเนี่ยนะครับนะคนพวกยุโรปตะวันออกนะมันก็ไม่มากันละนะอย่างรัสเซียมันก็ไม่กล้าไปไหน <laughs> คนรัสเซียมันไม่กล้าไปไหนมันกลัวโดน คนเขาแบบมองแอนตี้อะไรเงี้ยนะเออ และโรงแรมเกือบครึ่งเนี่ยฮะที่มีสัดส่วนลูกค้าต่างชาติน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แม้มีการผ่อนคลายมาตรการ Test and Go แล้วนะครับ ขณะที่นะฮะสภาพคล่องของธุรกิจโรงแรมเนี่ยในเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ่อยังพบว่าโรงแรมกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีสภาพคล่องลดลงจากเดือนกุมภา และ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีสภาพคล่องเพียงพอในการดำเนินธุรกิจได้ไม่เกินสามเดือนเอาอีกแล้วตัวเลขนี้มาอีกแล้ว สามเดือนทุกทีเลยนะทำคลิปไม่รู้กี่ครั้งแล้วมีโรงแรมอีกไม่ ไม่เยอะละเอ้ยเขาเรียกว่าโรงแรมจะไปต่อไม่ได้แล้วไม่เกินสามเดือนทำคลิปไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ก็ยังอยู่กันได้นะ เออโดยมีสัดส่วนของกลุ่มที่มีสภาพคล่องน้อยกว่าหนึ่งเดือนอยู่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากเดือนก่อน ขณะที่โรงแรมที่มีสภาพคล่องเพิ่มขึ้น มีอยู่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่เป็นโรงแรมที่มีอัตราการเข้าพักมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลูกค้าหลักเป็นชาวต่างชาติอืมนะเริ่มกลับมาแล้วนะ นอกจากนี้ธุรกิจยังต้องมีภาระต้นทุนด้านสาธารณสุขที่เพิ่มขึ้นและบางส่วนเป็นผลกระทบจาก สงคราม นะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชะลอการเดินทาง โดยโรงแรมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พบว่าลูกค้ารัสเซียยกเลิกการจองห้องพักหมดเลย ซึ่งเป็นซึ่งคิดเป็นการยกเลิกการจองน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจองการจองทั้งหมดนะแต่คือพูดง่ายลูกค้ารัสเซียมันไม่ค่อยเยอะหรอกแต่เอาเป็นว่าลูกค้ารัสเซียทุกคนยกเลิกหมดอะนะรวมถึงปัญหาการทำธุรกรรมทางการเงินขณะที่บางคือเขากลัวคือมันไปรัสเซียมันมันจ่ายตังค์ไม่ได้ไงมันก็เลยยกเลิกนะแต่คนที่มาเที่ยวแล้วทำไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาห้ามรับเงินอะไรของเขาโอนเงินอะไรของเขานะเออ ขณะที่บางส่วนได้รับผลกระทบ ส่งผ่านต้นทุนวัตถุดิบราคาสินค้าที่สูงขึ้นและการปิดเส้นทางการบิน คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนะแกมีนามสกุลสองอัน <laughs> หนุนภักดีนี่นามสกุลสามีสุโกศลนี่นามสกุลพ่อแม่ตัวเองนะ คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนี่เขาเป็น พี่สาวคุณไอ้นี่นะใช่ไหมสุกี้อ่ะสุแพ้สุกี้อ่ะไอชื่ออะไรวะจำไม่ได้เจ้าของ เบเกอรี่อ่ะ แม่ของเบเกอรี่มิวสิกอ่ะ เออเป็นนายกสมาคมโรงแรมไทยนะบอกว่าโรงแรมส่วนใหญ่ยังต้องมาต้องมีมาตรการช่วยเหลือจากภาคภาครัฐอยู่โดยสิ่งที่นะฮะที่ต้องการมากที่สุดคือขอสนับสนุนค่าจ้างพนักงานนะครับที่เรียกร้องมานานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการพิจารณานะครับนะเอามาช่วยออกเงินเดือนให้พนักงานหน่อยนะครับแล้วก็ ลดค่าน้ำค่าไฟให้หน่อยนะครับนะแล้วก็ ขอพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยด้วย นะครับแล้วก็ภาษีขอไม่จ่ายนะเออนะคือสรุป ธุรกิจโรงแรมขอทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> ขอทุกอย่างเลยแต่ก็น่าเห็นใจเขาแหละเออก็น่าเห็นใจเขา รวมไปถึงนะนอกจากขอไม่จ่ายนู่นไม่จ่ายนี่แล้วแล้วก็ให้รัฐบาลช่วยเรื่องเงินเดือนแล้วและขออันคือขอให้เบิกจ่ายโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ได้เร็วๆหน่อยนะเพราะว่ารัฐบาลยังค้างไอ้ค่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะที่ โรงแรมลดให้คนไทยไปไปพักไปเที่ยวแล้วคนแล้วโรงแรมก็ไปเก็บเงินจากรัฐบาลเนี่ย มันช้าเหลือเกินนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเช็คมาเขาบอกว่าที่มันช้าเพราะมันตรวจสอบแบบละเอียดยิบเพราะว่าก่อนหน้านี้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยโรงแรมมันไม่มีแขกนะแต่มันมันมั่วว่ามันมีคนเข้าพัก แล้วมันก็ไปเอาเงินจากรัฐบาลนะนี่แสบจริงๆนะเขาก็เลยต้องตรวจสอบเข้มงวดนิดนึงนะครับ สุดท้ายนะครับบอกว่าถ้าเกิดรัฐโรงโรงแรมไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยนะก็อยู่ไม่ได้นะต้องปิดชั่วคราวนะ แล้วก็อยากให้ธนาคารของรัฐนะช่วยรับโอนสินเชื่อของโรงแรมที่รับผลกระทบไปพักหนี้ไว้ สามถึงห้า ปีโดยใช้เงินสนับสนุนจากภาครัฐ นะก็คือใครอยู่โรงแรมโรงแรมมีเงินกู้อยู่กับธนาคารพาณิชย์ที่เป็นเอกชนก็โอนไปอยู่กับธนาคารรัฐได้ไหมนะแล้วก็พักกันไป สามถึงห้า ปี นะ โรงแรมไปพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยไอ้ไอ้แบงก์จะมีคำถามว่า แล้ว ถ้าคุณมามาเอามาคืนไม่ได้ในห้าปีล่ะทำไงเออนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะมีคำถามแบบนี้เออนะก็ พักทรัพย์พักหนี้เนี่ยถ้าที่ผมผ่านผ่านผมเองนะ มีอยู่ประมาณสองรายที่ทำจบนะ <laughs> ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายที่คิดนะครับ อ่ะต่อมาเขาบอกว่า อย่างไรก็ดีนะครับปัจจัยหลักที่จะทำให้เศรษฐกิจท่องเที่ยว เศรษฐกิจอ่าธุรกิจการท่องเที่ยวฟื้นตัวเนี่ยนะครับคือการกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่เองจึงทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลปลดล็อกผ่อนคลายมาตรการการเดินทางอย่างเร็วที่สุดนะครับเพื่อลดการสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยว และยังเป็นการเพิ่มโอกาสการแข่งขันของไทยซึ่งรูปแบบมาตรการที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้คือตรวจ เอ ที เค ครั้งเดียวในวันที่เดินทางมาถึงประเทศไทยหากผลเป็นลบก็สามารถเที่ยวได้ทุกที่หากมีผลเป็นบวกก็ส่งรักษาตามกระบวนการอืม นะถ้าตรวจแค่แบบตรวจวันเดียวที่สนามบินไม่เจอคือปล่อยเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เงินเฟ้อในไทยและหลายประเทศทั่วโลกมีแนวโน้มขยับตัวสูงขึ้น ประกอบกับเหตุการณ์ความขัดแย้งของรัสเซียนะครับทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้น ผู้ประกอบการเตรียมปรับราคาสินค้าและบริการอาจบั่นทอนกำลังซื้อและทำให้การบริโภคของผู้มีรายได้ในแต่ละกลุ่มแตกต่างกัน นะครับ นักท่องเที่ยวอาจชะลอการเดินทางจากต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่สูงขึ้น และหากแนวโน้มความขัดแย้งยืดเยื้อส่งผลทางตรงต่อนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางมาประเทศไทย ในช่วงที่เหลือของปี ภาคธุรกิจโรงแรมยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนั่นเอง